สวัสดีค่ะ พอดีครูบาบันแพงเนาะค่ะเพิ่นติดต่อเข้ามาแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคุณแม่คุณพ่อต่างๆ ที่ยังจำกันได้เนาะจ้ะช่วงนั้นครูบาบ่สำบายก็เลยห่างหายจากช่องเฮาไปจ้ะตอนนี้ก็ว่ารักษาตัวหายแล้วทั้งเพิ่นเปลี่ยนเบอร์นะแม่พิมพ์ก็เลยติดต่อบ่ได้จ้ะเมื่อวานนี้ครูบาโทรมาก็เลยว่าเอ้าเป็นเสียงไผซั่นดอกพอที่เราเอาเสียงครูบาตัวนี้ซั่นดอกเอ้าเพิ่นเพิ่นสิมาโปรดมาผายเฮาอีกบ่จ้ะครูบาว่าอั่นสิให้แนวทางคือเก่านั่นล่ะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีโชคมีลาภอยู่นำช่องแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้าวันบางนึงนี่ก็ว่าบอกคนถูกไม่ออกถูกจ้าเพิ่นว่าก็สองงวดแล้วล่ะแม่พิมพ์เอ้ยว่าซั่นบอกอันไม่ออกอยู่วัดถูกกันว่าซั่นแต่ว่างวดนี่อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำเพิ่นว่าก็เลยติดต่อเข้ามาจ้ะก็เลยดีใจหลายเนาะมาฟังเสียงครูบาอัดคลิปเว้าสู่เฮาฟังเด้อค่ะ
เอฟ ซี ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคครูบากลับมาแล้วเด้อเสียงแจ้วแจ้วนี่คือครูบาบ้านแพงเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคก็สิได้รู้ว่าครูบาหายหน้าหายตาไปโดนเออว่าเป็นหยังคือบ่เห็นหน้าครูบาลางคนก็ถามหาอืม เอฟ ซี ลางคนก็ติดตามถามหาว่าครูบาบ้านแพงไปไสคือบ่เห็นเพิ่นลงแนวทางโอ้คือว่าครูบารักษาโตบ่ค่อยสบายเด้อเออบัดนี้หายดีแล้วหายป่วยแล้วอืมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เลยมาโปรดมาผายญาติโยมบัดนี้ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคคือเก่าบัดนี้อืมครูบากลับมาแล้ว เอฟ ซี บ่ต้องเป็นห่วงเด้อบัดนี้ครูบากลับมาแล้วมาให้แนวทางแล้วบัดนี้ต่อไปผู้ใดบ่มีแนวทางก็สิได้มีแนวทางเด้อบัดนี้ติดตามกันไปฮักกันไว้คือข้าวเหนียวมันแก่นเด้ออย่าสิเทแตกมั่งคือน้ำแซ่ข้าวเหนียวกันว่านี่แหละครูบาบ้านแพงก็คือฮักแพงกันไว้ชื่อครูบาบ้านแพงของพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคต่อไปนี้ครูบาก็สิได้ให้แนวทางเด้อบัดนี้ครูบาฝันเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าอืมเก็บใบลอตเตอรี่ได้ครูบาเลยจำได้ขึ้นใจว่าเลขท้ายลอตเตอรี่เป็นห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ครูบาเลยตัดให้คือเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ห้าเจ็ดเป็นแนวทางไปก่อนเพื่อสิได้ถ้าผู้ใดติดตามก็สิได้ทาโค้งสุดท้ายสิมีโค้งสุดท้ายอีกคือผู้ละใกล้ๆมือสิออกครูบาสิให้โค้งสุดท้ายใหม่อันนี้เอาไปเป็นแนวทางให้กดติดตามกันไว้เด้อต่อไปนี้ครูบาขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้มีแต่โชคแต่ลาภกันปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ร่ำร่ำรวยๆถึกหวยกันทุกท่านทุกคนเด้องวดหนึ่งมีนาสิฮอดนี่ ถ้าผู้ใดอยากรวยให้ท่องคาถาของครูบาไว้เด้อ คาถารวยซื้อหวยแล้วก็ถูก อุอากะสะ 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 รวย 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 กูรวย สาธุ ขอเจริญพร
ก็เป็นคลิปเสียงของครูบาบ้านแพงเด้อค่ะพี่น้องเฮา ครูบาก็ได้กลับมาแล้ว โทรหาแม่พิมพ์จ้ะ ก็เลยดีใจหลายเนาะค่ะเนาะ ครูบาว่าอยากกลับมาให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี คือเก่าครูบาว่า รักษาตัวหายละลาเพิ่นว่าช่วงนั้นเพิ่นป่วยจ้ะเพิ่นบ่สำบาย ตอนนี้ก็ดีขึ้นหลายละละก็เลยสื่อสารติดต่อมาหาพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เนาะจ้ะ ครูบาว่างวดบางหนึ่งนี่ครูบาก็ได้โชคได้ลาภ ได้ฝันได้บอกพี่น้องญาติโยมเพิ่นว่า แม่ออกคำวัดอยู่ทางพุ่นละจ้ะ เพิ่นฝัน ได้เลขสี่หนึ่งเจ็ดเลยเพิ่นว่าจ้ะ แต่ว่าเพิ่นนั่นบ่เห็นเบอร์โทรเพราะที่ก็แม่พิมพ์เพิ่นซอกหาบ่เห็นจ้ะ บาดนี้ซอกหาเห็นแล้วเพิ่นว่างวดนี้งวดที่สองก็เลยอยากเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าจ้ะ นี่เด้อพระอุทิศครูบาเพิ่นให้เลขเข้ามาแล้วงวดนี้จ้ะ ครูบากลับมาแล้วเด้อพี่น้อง
กลับมาแล้ว
เอฟ ซี จ้ะ
เมื่อกี้นี่เพิ่นคือว่าบอกพี่น้องเขาถือหลายแท้
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าสู่แม่พิมพ์ฟัง
เพราะว่าบ่ได้สื่อสารกันเลย
บ่ได้สื่อสารกันเพราะที่ก็แม่พิมพ์ของเขาก็เฮ็ดช่องเนาะแม่พิมพ์เนาะเขาก็มีกำลังใจเฮ็ด
จ้ะ ครูบาเพิ่นก็เปลี่ยนเบอร์พร้อมจ้ะก็เลยบ่ได้สื่อสารกันนะตอนนี้ก็เพิ่นก็รักษาตัวหายแล้วละช่วงนั้นครูบาบ่สำบายก็เลยบ่อยากเว้าอยากว่าเนาะ
อืม แม่น
ตอนนี้ก็สบายดีแล้วว่าซั่นบ่ต้องเป็นห่วงเด้อครูบาว่า ก็เลยติดต่อเข้ามาติดต่อกันได้นะจ้ะ ครูบาเปลี่ยนเบอร์ใหม่
เพิ่น เพิ่นก็เลยให้แนวทางมางวดนี้แม่นบ่แม่พิมพ์
จ้ะ ครูบาให้แนวทางมาแล้วนี่ห้าเจ็ดศูนย์ฝันว่าเก็บใบลอตเตอรี่ได้เมื่อคืนนี้ว่าซั่น ครูบาเลยจับคู่ให้ เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แม่พิมพ์เลยว่าห้าเจ็ดนี่นะพ่ออุทิศแม่พิมพ์เลยจับให้เพิ่มนะจ๊ะ
อืม เป็นเลขสามคู่
จ้ะ เพราะว่าครูบาจะบ่ค่อยพลาดนะงวดวงหนึ่งกับบอกญาติโยมถูกหลายครูบาว่าสองงวดซ้อนละเด้
นะ
แต่งวดสี่หนึ่งหนึ่งมาครูบาว่า แล้วก็มาวังหนึ่งนี่สี่หนึ่งเจ็ด นี่ล่ะแม่ออกเพิ่นถูกน้ำลายอยู่ว่าซั่นครูบาว่าจ้ะ แม่พิมพ์เลยว่ากะซั่นก็งวดนี้ก็ให้อัน เอฟซี
ให้เนี่ย
ถูกนำเด้อเพิ่นถามข่าวหาครูบาหลายอยู่จ้ะคุณแม่หมวยเด้อ ครูบากลับมาหาเฮาแล้วเด้อจ้ะคุณแม่หมวย ถามข่าวหาตลอดจ้ะ นี่ล่ะจ้ะครูบาว่าเอาไปเป็นแนวทางก่อนพ่ออุทิศ
นี่ละคันว่ามันแม่นแต่เก่ามามันแม่นโลดดิ
เดี๋ยวใกล้ๆมือครูบาจะย้ำมาอีกเทื่อนึงจ้ะ
พระอาจารย์ โอ้เพิ่นจะย้ำอีกเทื่อนึงอยู่คันมันเพิ่น
แม่นจ้ะ
ไปนั่งแล้วคันมันเข้าตัวนี้เพิ่นก็จะย้ำมาตัวนี้เลย
จ้ะ จังใดก็เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางก่อนเด้อพี่น้องเฮาเด้อจ้ะ
ดีตัวเพิ่นคิดฮอดเฮาอยู่
เพิ่นก็คิดฮอด
เฮาก็ติดต่อเพิ่นบ่ได้เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่นจ้ะ แม่พิมพ์ติดต่อเพิ่นบ่ได้บัดนี้เมื่อวานจังใดบุเพิ่นโทรมาก่อนเลย เพิ่นเห็นเบอร์แม่พิมพ์แต่ว่าเบอร์เพิ่นนั้นเปลี่ยนแม่พิมพ์ว่าเอาเบอร์ผู้ใดเนาะแปลกๆแม่พิมพ์ก็เลยรับโอ้ก็เลยดีใจจ้ะ
อืม
เอาเพิ่นสิมาค้ำมาสู้เฮาคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อจ้ะเด้อ งวดนี้ก็สิมีโชคคือเก่าแล้วโทษทีเนาะ
แม่นคันมันได้เข้าแล้วมันนำเพราะบัดหยังนี่
จ้ะกันดวงดีก็คือจะดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะดีตัวว่ามีครูบาอาจารย์เขามาหาแล้ว เพิ่นจะเข้ามาบอกโชคบอกลาภเฮาคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็ติดกิจนิมนต์อยู่แม่พิมพ์เอ้ยเพิ่นว่า นี่ล่ะจ้ะเพิ่นก็ส่งคลิปมาให้แม่พิมพ์เบิ่ง มื้อเช้านี่ล่ะแม่พิมพ์เลยลงให้เบิ่งเป็นแนวทางก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะเมื่อวานติดต่อเพิ่นติดต่อเข้ามาก็เลยกด add ไลน์ไว้คือเก่าเนาะจ้ะครูบาก็จะให้แนวทางคือเก่านั่นล่ะจ้ะกับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือเก่านั่นล่ะจ้ะ
เออเออบัดนี้หายดีแล้ว หายป่วยแล้ว อืม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็เลยมาโผดมาผายญาติโยมบัดนี้ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคคือเก่าบัดนี้ อืมครูบากลับมาแล้ว เอฟ ซี บ่ ต้องเป็นห่วงเด้อบัดนี้ครูบากลับมาแล้วมา ให้แนวทางแล้วบัดนี้ ต่อไปผู้ใดบ่มีแนวทางก็สิได้มีแนวทางเด้อบัดนี้ ติดตามกันไป แนวทางเด้อบัดนี้ครูบาฝันเมื่อคืนนี่ สดๆร้อนๆฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า อืม เก็บใบลอตเตอรี่ได้ ครูบาเลยจำได้ขึ้นใจว่า เลขท้ายลอตเตอรี่เป็น ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ครูบาเลยตัดให้คือเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ห้าเจ็ด เป็นแนวทางไปก่อน เพื่อสิได้ถ้าผู้ใดติดตามก็สิได้ทาโค้งสุดท้ายสิมีโค้งสุดท้ายอีกคือ ผู้ละใกล้ๆมือสิออกครูบาสิให้โค้งสุดท้ายใหม่ อันนี้เอาไปเป็นแนวทางให้กดติดตามกันไว้เด้อ ต่อไปนี้ครูบาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้มีแต่โชคแต่ลาภกัน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ร่ำร่ำรวยๆถึกหวยกันทุกท่านทุกคนเด้องวดหนึ่งมีนาสิฮอดนี่ อภอุอากาสะ รวย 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 กูรวย สาธุ ขอเจริญพร
ครูบาก็อันโทรเข้ามาหาแล้วเด้อพี่น้องเฮาดีใจหลายจ้ะคือว่างวดวงหนึ่งครูบาก็บอกอันแม่ออกเพิ่นถูกหลายอยู่บ่จ้า
แม่นสี่หนึ่งเจ็ดตรงๆฝันได้สี่หนึ่งเจ็ดตรงๆ
ครูบาฝันว่าจั่งใดน้อคือสิแม่นคักแน่แต่คือเสียดายแรงแท้น้อ
ฝันบ้านพระเจ้ายื่นกระดาษให้ยื่นกระดาษให้ไปบัดนี้กระดาษมันไปเปิดเบิ่งมันเป็นเลขสี่หนึ่งเจ็ดแดงจึงครึ่งอยู่
ป๊าด
เออบัดนี้ห้วยพอดีครูบาว่าเอ้ามันบ่เคยปานนี้นะว่าซั่นคือสิแม่นคิวแท้ว่าซั่นเออก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยซื้อนำเพิ่นได้แน่ผู้ได้แน่ก็ได้ผู้บ่เชื่อเพิ่นก็บ่ได้
จ้า
ไม่เอาไม่
ว่าอั่น จ้ะงวดนี้คือสิแม่นอยู่ดอกบาดเพราะว่าอันดวงแม่พิมพ์ก็บ่ทันได้ผ่านคือว่าบ่มีครูบาอาจารย์มาค้ำบาดที่นี้ว่าสิผ่านแล้วล่ะจ้ะจ้ะ
เอาไม่เอา วันนี้เป็นแนวทางเป็นแนวทางพอได้ขึ้นฮอดให้นั่นเนาะขึ้นฮอดขึ้นถึงกันครูบาก็หายเงียบไป
จ้ะ
เอฟ ซี ก็สิถามหาดอกติเนาะส่งแม่พิมพ์เนาะ
ถามหาแม่พิมพ์ก็บ่ได้เฮ็ดช่องโดนแล้วล่ะจ้ากำลังมาเฮ็ดกลับมานี่ล่ะพี่น้องเฮาเพิ่นก็คิดฮอดเฮาคือเก่าล่ะจ้า
เริ่มใหม่เด้อฝากเด้อฝากช่องแม่พิมพ์พ่ออุทิศมีโชคนะเด้อบัดฝาก เอฟ ซี เฮาที่ติดตามมา
จ้า
ได้ติดตามกันติดตามมา
มีแต่ผู้คิดฮอดครูบาจ้า
ครูบาก็เข้ามา ผู้ใดขึ้นฮอดครูบาก็เข้ามาเด้อบัดขึ้นฮอดขึ้นถึงครูบาก็เข้ามาแล้วบัดมันอยู่ในช่องของติดแม่พิมพ์มีโชคแล้วคือสิบ่ทิ่มกันดอกบัดนี้เบิ่งทรงคือสิบ่ทิ่มบ่ปากกันดอกบัดเนี่ยอืมก็สิอยู่นี่ล่ะบัดนี้
จ้า จ้า จ้า
ทุกข์ก็ทุกข์ก็สิสุขนำกันล่ะบัดเบิ่งทรงเออเขาบ่ตายจากกันเขาบ่ตายจากกันบัดนี้ <laughs> ครูบาเข้าไปเบิ่งย้อนคลิปเก่าโอ้ยขึ้นฮอดว่าซั่นน้ำตาไหลว่าซั่นตาครูบาไหลไปตอนไปเที่ยวนำแม่พิมพ์
จ้า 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 จ้า
เอฟ ซี อยากไปนำก็คือสิได้ไปอยู่ดอกติบัดนี้ถ้ามันถูกเนาะเออถ้ามันถูกกัน
จ้า
เอฟ ซี เที่ยวอยู่ดอกแม่พิมพ์พา เอฟ ซี เที่ยวอยู่ดอกเบิ่งทรง
คันแม่นครูบาให้โชคให้หมานพี่น้องเฮาก็สิอิหยังก็ดีๆก็ดีต่อกันคือเก่าล่ะจ้าอ่าก็ใกล้ๆวันครูบาก็อั่นโทรมาเว้าให้ฟังอีกแหน่เด้อจ้าเด้อแม่พิมพ์ก็จะลงเป็นแนวทางให้ก่อนเนาะอันเลขครูบาให้มานี่ที่ครูบา
ครูบา เดี๋ยวครูบาจะย้ำให้ใกล้ๆวันมื้อเด้อใกล้ๆมื้ออันนี้เป็นแนวทางที่ส่งไปให้ลงคลิปมันเป็นแนวทางเด้อ
จ้า
ให้แม่พิมพ์ลงคลิปให้เด้อเป็นแนวทาง
จ้าจั่งซั้นก่อนเนาะครูบาพักผ่อนซะเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสาธุจ้า
ร่ำรวยร่ำรวย